จริงแต่ไม่จริง ผู้ปฏิบัติกรรมฐาน ทำสมาธิภาวนา เมื่อปรากฏผลออกมาในแบบต่างๆ ย่อมเกิดความสงสัยขึ้นเป็นธรรมดา เช่น เห็นนิมิตในรูปแบบ ที่ไม่ตรงกันบ้าง ปรากฏในอวัยวะของตนเองบ้าง ส่วนมาก มากราบเรียนหลวงปู่เพื่อให้ช่วยแก้ไข หรือแนะนำอุบายปฏิบัติต่อไปอีก มีจำนวนมากที่ถามว่า ภาวนาแล้วก็เห็นนรก สวรรค์ วิมาน เทวดา หรือไม่ก็เป็นองค์พระพุทธรูป ปรากฏอยู่ในตัวเราบ้าง สิ่งที่เห็นเหล่านี้เป็นจริงหรือหลวงปู่ หลวงปู่ บอกว่าที่เห็นนั้นเขาเห็นจริง แต่สิ่งที่ถูกเห็นนั้น มันไม่จริง